สวัสดีครับ ผม นายวรชน ชานนอก นักวิชาการแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ตัวแทนผู้อ่านข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2565 ครับ
นางสาวสาคร สนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก เข้าร่วมประชุมรับฟังการชี้แจงหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในการแต่งตั้งข้าราชการใหม่เข้าสู่ประเภทอำนวยการระดับต้นและระดับสูง โดยมีนางสาวสุภาพร โพมัชฉา ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่เป็นผู้ชี้แจง เวลา 10 นาฬิกา นางสาวสาคร สนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นางรัชดาวัน น้อยพานิช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายสอนชัย ตนงูเหลือม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจสภาพการจ้างและตรวจความปลอดภัยในการทำงาน
ของลูกจ้าง
นางสาวสาคร สนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก เข้าร่วมประชุมในฐานะกรรมการการอำนวยการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One จังหวัดนครนายก โดยมีนายอุดมเขต ราชนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในการกล่าวประชุม ณ ห้องขุนด่าน ศาลากลางจังหวัดนครนายก นางสาวสาคร สนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 3/2565 ประจำเดือนเมษายน 2565 โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุม
นางสาวสาคร สนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก เข้าร่วมโครงการอบรมหลักสูตรช่างซ่อมเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตรแก่เกษตรกรประมงจังหวัดนครนายก ซึ่งในโครงการนี้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครนายก ร่วมกันจัดทำโครงการขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรประมงได้เรียนรู้ในการซ่อมแซมเครื่องยนต์ขนาดเล็กต่างๆที่ใช้ในการประกอบอาชีพ พร้อมทั้งแนะนำภารกิจของสำนักงานให้กับผู้เข้าอบรมได้รับทราบจำนวน 2 รุ่น รุ่นละ 15 คน รุ่นที่ 1 ณ วัดอรุณรังสี รุ่นที่ 2 ณ อบต.ศรีจุฬา
หากท่านมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรของหน่วยงานหรือส่วนงานในจังหวัดนครนายก ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ